กลับมาติดตามรับชมรับฟังเรื่องเล่ากับเราเปิดตำนานกันต่อนะครับในคลิปนี้ จะพาไปเปิดตำนานเรื่อง ทำไมคนไทยสมัยก่อนไม่เอาพระพุทธรูปเข้าบ้านไม่ใส่พระเครื่องที่ตัว ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับ ทุกวันนี้การเล่นพระเครื่องหรือพูดอย่างตรงๆว่าการซื้อขายพระเครื่องนั้นเกิดการขยายตัวกันอย่างมากมายทั้งในกรุงเทพและก็ต่างจังหวัดอย่างไม่มียุคไหนสมัยไหนเสมอเหมือนก็ว่าได้ จนทำให้เกิดความพิศวงอย่างพิกลในความเป็นไปของสังคมไทยในทุกวันนี้ เพราะมองด้านหนึ่งก็คือความรุดหน้าทางเศรษฐกิจของอุตสาหกรรมที่พัฒนาไปพร้อมๆกับเทคโนโลยีแบบไฮเทค อันเป็นเรื่องของความทันสมัยทันโลก ที่ใครๆก็ยอมรับ แต่เหตุไฉน บ้านเมืองจึงเต็มไปด้วยวัตถุที่เป็นเครื่องรางของขลังที่เป็นลักษณะของความงมงายไร้เหตุผลอันมักพบในสมัยที่บ้านเมืองยังล้าหลังและด้อยการศึกษาจากปรากฏการณ์ทางสังคมเช่นนี้ ทำให้คิดว่าน่าจะมีอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นกับความไม่สมดุลขึ้นในระบบวัฒนธรรมของคนไทยสมัยนี้จึงมีเรื่องที่น่าจะนำมาวิเคราะห์ เพื่อทำความรู้จักและเข้าใจสภาวะการเปลี่ยนแปลงของสังคมและวัฒนธรรมไทยในขณะนี้เป็นอย่างยิ่ง แต่การที่จะทำความเข้าใจถึงปรากฏการณ์ทางสังคมในเรื่องพระเครื่องนี้ก็จำเป็นต้องย้อนอดีตกันพอสมควรเลยทีเดียวถ้ามองเพียงแค่วัตถุพระเครื่องกับพระพิมพ์ก็คืออย่างเดียวกัน แต่ถ้าเป็นเรื่องของอายุพระเครื่องเป็นของเกิดใหม่มีอายุเก่าแก่ที่ไม่เกินสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ในขณะที่พระพิมพ์คือของขนานแท้แต่ดั้งเดิมที่อาจจะย้อนหลังขึ้นไปถึงพุทธศตวรรษที่สิบหรือสิบเอ็ดได้ เมื่อมาถึงตรงนี้ก็อาจมีผู้โต้แย้งได้ว่า พระเครื่องที่มีมาตั้งแต่ก่อนกรุงรัตนโกสินทร์ก็มีตั้งเยอะแยะ เช่นพระรอดพระเปิมพระหูยาน อะไรต่อมีอะไรอีกมากมายที่มีอายุอยู่แต่สมัยลพบุรีขึ้นไปข้าพเจ้าก็ใคร่จะอธิบายในที่นี้ว่าแท้จริงแล้ว พระเหล่านั้นคือพระพิมพ์ แต่มาถูกกำหนดให้เป็นพระเครื่องกันในสมัยรัตนโกสินทร์นี่เองขณะที่เราไม่อาจทราบได้ว่าสมัยเมื่อมีการสร้างพระเหล่านี้ขึ้นนั้น ผู้ที่สร้างเขาเรียกว่าอะไร แต่ที่เรียกว่าพระพิมพ์ ก็เพราะดูจากการที่เป็นของผลิตมาจากแม่พิมพ์เป็นสำคัญเพราะพระเหล่านี้มักพบอยู่รวมกับแม่พิมพ์และการที่เขาพิมพ์พระดังกล่าวขึ้นมานี้ ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อการบุญเป็นสำคัญดังเห็นได้จากการฝังหรือเก็บไว้ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในศาสนาหาได้เอามาเก็บไว้เป็นของส่วนตัวในบ้านเรือนไม่ สิ่งที่ยืนยันให้เห็นว่าเป็นเรื่องของการทำบุญได้ดีก็คือ มีกล่าวในศิลาจารึก ในสมัยอยุธยาว่าสร้างพระเท่าจำนวนวันเกิดแล้วฝังในเจดีย์เพื่อต่ออายุของตัวเอง หรือไม่ก็เพื่อการต่ออายุของพระพุทธศาสนา โดยการทำพระพิมพ์เป็นเรือนพันเรือนหมื่นฝังในพระเจดีย์ซึ่งตรงกับความเป็นจริงที่บรรดาพระพิมพ์ที่เรียกเป็นพระเครื่องทั้งหลายเหล่านั้นล้วนเป็นของที่ได้มาจากการขุดกรุพระเจดีย์แทบทั้งสิ้น พระพิมพ์บางกรุพบจำนวนเรือนพันเรือนหมื่นเลยทีเดียว มีทั้งพิมพ์เล็กๆพิมพ์ใหญ่และรูปร่างต่างๆกันที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะมุ่งหวังเอาจำนวนปริมาณเป็นสำคัญ การขุดกรุนี้มีทั้งผิดกฎหมายและไม่ผิดกฎหมาย ที่ว่าผิดกฎหมายเพราะเป็นการลักลอบขุดกรุโดยคนร้าย แต่ที่ไม่ผิดกฎหมายนั้นเพราะเป็นการกระทำโดยผู้ที่ถือกฎหมาย เช่นพวกข้าราชการและคนในเครื่องแบบทั้งนี้รวมทั้งหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องที่ขุดพระมาให้ประชาชนเช่าด้วย ความหมายของพระเครื่องที่เรียกกันอยู่นี้ คงมาจากคำว่าเครื่องรางของขลังนั่นเองหรืออาจจะเรียกรวมๆเอาว่าพระเครื่องรางก็ได้ เครื่องรางเป็นของที่มีมานาน อาจคู่มากับพัฒนาการของมนุษย์ทุกชาติทุกภาษาก็ว่าได้ เพราะเรื่องของความเชื่อเป็นสถาบันอย่างหนึ่งที่สัมพันธ์กับความเป็นมนุษย์ของเรา เป็นสิ่งจำเป็นในการป้องกันภัยอันเกิดจากการกระทำของสิ่งนอกเหนือธรรมชาติที่มนุษย์ควบคุมไม่ได้ด้วยวิธีการที่เป็นเหตุเป็นผลทางวิทยาศาสตร์ในสังคมไทยการนำพระพิมพ์มาเป็นเครื่องรางที่เรียกว่าพระเครื่องนี้เป็นของที่เกิดทีหลังก็เพราะไม่พบหลักฐานทางเอกสารที่กล่าวถึงในสมัยกรุงศรีอยุธยาแต่อย่างใด ดังเห็นได้ง่ายๆ จากวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผนที่คาบลูกคาบดอกกันระหว่างสมัยกรุงศรีอยุธยากับกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นเมื่อกล่าวถึงการใช้คาถาอาคมในการสู้รบของขุนแผนพลายงามพลายชุมพล ตลอดจนคนอื่นที่เป็นคู่ต่อสู้ดังเช่นการปลอมตัวของพลายชุมพลตอนปลอมตัวเป็นมอญใหม่เพื่อไปรบกับพระไวยว่าใส่เสื้อลงยันพร้อมว่านยาเรื่องเสื้อลงยันนี้ลักษณะเหมือนกับเสื้อกั๊ก คือไม่มีแขนเป็นของมีมาช้านานดังปรากฏให้เห็นในภาพสลักของทหารขอมในกองทัพบนผนังระเบียงคดที่ปราสาทบายนในประเทศกัมพูชาเป็นต้น ภาพจิตรกรรมฝาผนังของวัดไทยแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาลงมาก็แสดงรูปทหารใส่เสื้อลงยันดังกล่าวเช่นกันนอกจากภาพสลักนครวัด และภาพจิตรกรรมฝาผนังแล้ว ยังมีข้อมูลทางพงศาวดารครั้งกรุงศรีอยุธยากล่าวถึงตอนที่โกษาปานไปฝรั่งเศส ได้มีการแสดงความอยู่ยงคงกระพัน โดยให้ทหารไทยยืนแอ่นอกให้ทหารฝรั่งเศสยิงก็เป็นเรื่องที่ไม่มีการเล่าถึงพระพิมพ์และพระเครื่องแม้แต่น้อย แต่ข้อความที่เด่นชัดเห็นจะได้แก่การสู้รบของไทยกับพม่าตอนใกล้จะเสียกรุงที่กล่าวถึงในฤกษ์ซึ่งเป็นอาจารย์ทางอยู่ยงคงกระพัน อาสานำกองทัพไทยนั่งเรือไปขับไล่พม่าที่มาตั้งค่ายล้อมกรุงอยู่ที่วัดการ้องริมลำน้ำเจ้าพระยา นายฤกษ์แต่งกายใส่เสื้อลงยันต์พกผ้าประเจียดและมีเครื่องรางต่างๆรำป้ออยู่ที่หัวเรือท้าทายพม่าออกมาสู้รบพม่าไม่สู้ด้วยแต่กลับเอาปืนยิงนายฤกษ์ตกน้ำตายกองทหารไทยก็เลยถอยเรือกลับ ข้อความที่กล่าวถึงเครื่องรางของขลังของนายฤกษ์นั้นไม่มีเรื่องของพระเครื่องแต่อย่างใดเท่าที่กล่าวมานี้ ก็พอเห็นว่าความเชื่อเรื่องพระเครื่องนั้นเป็นสิ่งไม่พบเห็นในสังคมไทยในสมัยกรุงศรีอยุธยาและก็ไม่น่าจะมีในสมัยกรุงธนบุรี และกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นด้วยถ้าจะให้เดาตามความรู้ความเข้าใจของข้าพเจ้าก็เชื่อว่าคงเกิดขึ้นในราวสมัยรัชกาลที่สี่เพราะสมัยรัชกาลที่ห้านั้นมีกันแล้ว แต่ก่อนที่จะมาพูดถึงเรื่องของพระเครื่องในที่นี้ก็ควรจะตั้งคำถามกันก่อนว่าทำไมจึงไม่มีพระเครื่องในสมัยอยุธยาและก่อนหน้านี้ขึ้นไปข้าพเจ้าอยากจะเสนอในที่นี้ว่า สมัยก่อนที่จะมีพระเครื่องนั้น คนไทยไม่นิยมเอาพระพุทธรูปเข้าบ้าน เพราะเป็นของศักดิ์สิทธิ์ที่บริสุทธิ์ควรอยู่ที่วัดไม่ใช่ที่บ้านเรือน การนำเข้ามาอาจเป็นอัปมงคลได้นั่นก็คือคนในสมัยก่อนจะเน้นกาลเทศะในเรื่องอะไรที่ศักดิ์สิทธิ์และอะไรที่เป็นสาธารณ ด้วยเหตุนี้เวลาสำรวจและศึกษาหลักฐานทางโบราณคดีแต่สมัยก่อนกรุงรัตนโกสินทร์ขึ้นไปจึงไม่พบเห็นบรรดาวัตถุศักดิ์สิทธิ์ในบริเวณที่อยู่อาศัยของบุคคลที่เป็นสามัญชนเลย แม้กระทั่งบริเวณที่เชื่อกันว่าเป็นวังของกษัตริย์และเจ้านายยกเว้นแต่ว่าวังหรือพระราชวังนั้นจะถูกยกให้เป็นวัดเช่นพระราชวังวังนารายณ์ราชนิเวศตอนสิ้นรัชกาลของสมเด็จพระนารายณ์เป็นตัวอย่างทำนองตรงกันข้ามเรามักจะพบว่าในเขตวัดหรือบริเวณศาลเจ้าที่อยู่ตามชายหมู่บ้านมักจะมีผู้นำเอาวัตถุที่เกี่ยวกับความเชื่อที่แตกหักหรือชำรุดมาวางไว้ลักษณะที่สะสมเสมอเพราะไม่กล้าที่จะทำลายเลยต้องถวายวัดหรือเจ้าไป ข้าพเจ้าคิดว่า จนกระทั่งสมัยรัชกาลที่สามเองความเชื่อในเรื่องไม่เอาพระเข้าบ้านเรือนก็น่าจะยังสืบเนื่องมาจนถึงรัชกาลที่สี่ จึงมีการเปลี่ยนแปลง เพราะอิทธิพลแนวคิดใหม่ๆที่มาจากด้านตะวันตก ดังจะเห็นได้ว่ารัชกาลที่สี่เองก็ทรงมีบทบาทหลายอย่างในการเปลี่ยนแปลงประเพณีพิธีกรรมบางอย่างโดยทรงอ้างเหตุผลที่เป็นวิทยาศาสตร์ประกอบดังเช่นที่ทรงอธิบายเรื่องพระบรมธาตุปาฏิหาริย์ ว่าเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติเป็นต้นข้าพเจ้าเข้าใจว่าในสมัยนี้เอง ที่มีการเคลื่อนย้ายพระพุทธรูปและรูปเคารพศักดิ์สิทธิ์ตามวัดวาอารามที่ร้างและจากที่ต่างๆมายังกรุงเทพอย่างกว้างขวางโดยเฉพาะพวกเจ้านายและขุนนางก็มีส่วนร่วมด้วย ซึ่งอันที่จริงการย้ายพระพุทธรูปและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ก็เคยมีมาแล้วแต่นั้นก็ไม่ใช่เป็นการเอาของเข้าบ้านแต่อย่างใด ครั้นครั้งรัชกาลที่สี่นี้ คงมีการนำเอาของเหล่านี้เข้าวังและเข้าบ้านกันแล้ว และระยะเวลานี้เองก็เกิดความนิยมในเรื่องของการเล่นของเก่ากันขึ้น จริงอยู่ที่บางท่านอาจจะเอาเข้ามาในบ้านเรือน เพื่อการเคารพบูชา โดยจะสร้างห้องหับให้เป็นห้องพระขึ้น และมีโต๊ะหมู่บูชาสำหรับตั้งอย่างสวยงาม แต่หลายๆคนก็มองเห็นว่าเป็นของเก่าที่มีราคาค่างวดตามไปด้วย ก็คงจะอึกทึกในที่นี้ว่าการเล่นของเก่าคือสาเหตุสำคัญที่ทำให้มีการเอาพระเข้าบ้านกันขึ้น แต่สิ่งที่สัมพันธ์กับการเล่นของเก่าที่สำคัญก็คือ การขุดกรุพระเจดีย์ร้าง และโบสถ์ร้างกันอย่างแพร่หลาย แต่ก่อนเป็นการขุดเพื่อหาสมบัติ เอาแก้วแหวนเงินทอง พระพุทธรูปก็เอา เพราะมีพวกใจบาปหยาบช้าที่มักเอาไปหลอมทำโลหะขาย แต่ในตอนนี้ไม่หลอม สู้เอาไปขายแก่พวกเล่นของเก่าดีกว่า พระที่นำไปขายหรือลักไปขายเหล่านี้ เรียกกันว่าพระบูชา เพราะเอาไปบูชาก็ได้ หรือเอามาเก็บไว้เป็นของเก่าก็ได้ แต่การขุดกรุแต่ละที่นั้นหาได้แต่พระบูชาและแก้วแหวนเงินทองเท่านั้นไม่ ยังพบพวกพระพิมพ์รวมอยู่ด้วย ก็เกิดเป็นพระเครื่องเป็นผลตามมา เพราะฉะนั้น การขุดกรุแต่ละครั้ง จึงมุ่งแสวงหาพระพิมพ์ และพระเครื่องเป็นสำคัญ เหตุที่พระพิมพ์กลายเป็นพระเครื่องไปก็เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในระบบการทำเครื่องรางของขลังขึ้น ในช่วงเวลานั้นหรือก่อนหน้านี้ นั่นก็คือเกิดความนิยมเรื่องพระกริ่งขึ้น ในว่ามาจากทางพวกเขมรก่อน เช่นพระกริ่งตั๊กแตนเป็นต้น ทำให้ต่อมามีการสร้างพระกริ่งแบบไทยขึ้น คือพระกริ่งปวเรศเป็นต้น มีกิตติศัพท์ลือเรื่องในเรื่องของอยู่ยงคงกระพัน และการตัดรุ้งขาดเป็นต้น ในเรื่องนี้อาจจะมีบางท่านโต้แย้งว่าการเกิดพระเครื่องขึ้นในระยะนี้ จะเกี่ยวกับสมเด็จพระพุทธจารย์โตในการสร้างพระพิมพ์สมเด็จวัดระฆังขึ้น ให้คนมีไว้บูชา ในเรื่องนี้ข้าพเจ้าไม่แน่ใจเพราะว่า พระพิมพ์สมเด็จวัดระฆังนี้ สมเด็จพุทธจารย์โตสร้างแล้วบรรจุไว้ในกรุเช่นเดียวกันกับประเพณีการสร้างพระพิมพ์ที่มีมาแล้วในอดีต แต่ในขณะเดียวกัน ข้าพเจ้าก็ยอมรับว่า สมเด็จพุทธจารย์นั้นมีความคิดริเริ่มแปลกๆ ที่อาจสร้างอะไรใหม่ๆขึ้นมาให้คนเชื่อได้ โดยเฉพาะการสร้างพระพิมพ์สมเด็จนั้น มีผู้กล่าวว่าท่านพยายามสร้างให้ครบ แปดหมื่นสี่พัน องค์ เพื่อสืบพระพุทธศาสนาเป็นต้น และนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมคนไทยสมัยก่อน ไม่เอาพระพุทธรูปเข้าบ้าน ไม่ใส่พระเครื่องที่ตัวนั่นเอง ขอขอบคุณข้อมูลสาระดีๆ จากศิลปะแม็ก ดอท คอม